โครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า มรดกแห่งพระมหากรุณาธิคุณสู่คนไทย ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงทุ่มเทชีวิต เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคนไทย ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์ทรงงานหนัก ไม่เพียงเพื่อสร้างความเจริญให้กับประเทศ แต่ยังเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ของปวงชนชาวไทยอย่างยั่งยืน ท่ามกลางโครงการพระราชดำรินับพัน ที่พระองค์ทรงริเริ่ม เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน บางโครงการได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนอย่างมหาศาล ทำให้กลายเป็นมรดกที่คงอยู่อย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบัน ตัวอย่างโครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า หนึ่ง โครงการฝนหลวง ช่วยเหลือเกษตรกรจากภัยแล้ง โครงการฝนหลวง เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงปัญหา การขาดแคลนน้ำในพื้นที่เกษตรกรรม โดยเฉพาะในฤดูแล้ง ที่ทำให้เกษตรกรต้องเผชิญความทุกข์ยากอย่างรุนแรง ทรงทำการวิจัยทดลองเทคโนโลยีฝนเทียม จนประสบความสำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ กระบวนการทำฝนหลวงหรือฝนเทียม อาศัยการโปรยสารเคมี ที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมในเมฆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดฝนตก ผลลัพธ์จากโครงการนี้ ไม่เพียงช่วยฟื้นฟูพื้นที่เพาะปลูกในชนบท แต่ยังเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำสำหรับชุมชนเมืองได้อีกด้วย สอง โครงการแกล้งดิน ฟื้นฟูพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด ดินเปรี้ยวจัดเป็นปัญหาใหญ่ ที่ขัดขวางการเพาะปลูก ในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก พระองค์ทรงศึกษาริเริ่มโครงการแกล้งดิน ซึ่งเป็นกระบวนการปรับปรุงดิน ที่มีสภาพเป็นกรดจัด ให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก กระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการปล่อยน้ำในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด เพื่อกระตุ้นให้ดินปล่อยกรดออกมา จากนั้นจึงนำปูนขาวและอินทรียวัตถุ มาใช้ในการปรับปรุงสภาพดิน โครงการนี้ส่งผลให้เกษตรกร สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิด เช่นปลูกข้าว มันสำปะหลัง และยางพารา สาม โครงการเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางสู่ความยั่งยืนในชีวิต ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระองค์ทรงพระราชทานแก่คนไทย เป็นแนวทางสำคัญในการดำเนินชีวิต พระองค์ทรงชี้แนะการใช้ชีวิต อย่างพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน จะช่วยสร้างความมั่นคงให้ ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัวและประเทศชาติ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เพียงเป็นที่ยอมรับในประเทศไทย แต่ยังได้รับการยอมรับในเวทีโลก โดยองค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ยกย่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นตัวอย่างที่สำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน สี่ โครงการช่างหัวมัน เกษตรผสมผสานเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการช่างหัวมันเป็นตัวอย่าง ของการเกษตรผสมผสาน ที่นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ พระองค์ทรงนำพื้นที่ส่วนพระองค์ในจังหวัดเพชรบุรี มาพัฒนาเป็นศูนย์เกษตรกรรมตัวอย่าง ที่นี่มีการปลูกพืชหลากหลายชนิด เช่นปลูกมันเทศ กล้วยและมะนาว รวมถึงการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชพลังงาน โครงการนี้ไม่เพียงเป็นต้นแบบสำหรับเกษตรกร แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ ห้า โครงการแก้มลิง การจัดการน้ำอย่างชาญฉลาด ปัญหาน้ำท่วมเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของประเทศไทย พระองค์ทรงคิดค้นแนวทางแก้ปัญหา ที่เรียกว่าโครงการแก้มลิง โดยใช้พื้นที่ในธรรมชาติ ให้เป็นที่พักน้ำชั่วคราวในช่วงน้ำหลาก ระบบนี้ไม่เพียงช่วยบรรเทาน้ำท่วม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล แต่ยังช่วยเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ส่งผลให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล หก โครงการพระดาบส พัฒนาทักษะคนได้โอกาส โครงการพระดาบส เป็นโครงการที่มุ่งให้โอกาสทางการศึกษา ให้กับเด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทรัพยากร พระองค์ทรงจัดตั้งโรงเรียนพระดาบส เพื่อฝึกอบรมวิชาชีพให้กับเด็กและเยาวชน เช่นช่างยนต์ช่างไฟฟ้า และการเกษตร โครงการนี้ช่วยสร้างบุคลากร ที่มีทักษะ มีความรู้และความสามารถ เพื่อนำไปพัฒนาตนเองและชุมชนของตน ทำให้ผู้ที่เคยขาดโอกาส มีอาชีพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เจ็ด โครงการพัฒนาป่าไม้ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงตระหนัก ถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้ที่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำ และช่วยรักษาสภาพแวดล้อม พระองค์ทรงริเริ่มโครงการปลูกป่า ฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่เสื่อมโทรม ทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการดังกล่าวมีการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ ที่เคยเป็นป่าไม้ถูกทำลาย เพื่อช่วยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ลดปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ โดยการปลูกป่าในที่ดินที่เหมาะสม จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติ คงความหลากหลายทางชีวภาพไว้อีกด้วย แปด โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า ระบบการจัดการน้ำในภาคเหนือ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่า ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญ ที่มีผลต่อการจัดการน้ำในภาคเหนือ พระองค์ทรงมองเห็นถึงปัญหา การขาดแคลนน้ำในพื้นที่ภาคเหนือ ที่มีอุตสาหกรรมเกษตรกรรม ที่ต้องใช้น้ำมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง พระองค์ทรงพระราชทานแนวคิด ในการสร้างอ่างเก็บน้ำ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงที่ฝนทิ้งช่วง ทั้งในด้านการเกษตร การอุปโภคบริโภค รวมถึงการเพิ่มแหล่งน้ำในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างยั่งยืนในพื้นที่ เก้า โครงการแก้ปัญหาหมอกควันภาคเหนือ รักษาคุณภาพอากาศ ปัญหาหมอกควันในภาคเหนือของประเทศไทย เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ที่เกษตรกรมีการเผาป่า เพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงรับรู้ถึงปัญหานี้ จึงทรงเสนอแนวทางการแก้ปัญหา ที่มีประสิทธิภาพไว้ให้ โครงการแก้ปัญหาหมอกควัน ได้ดำเนินการโดยการส่งเสริม การทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นการปลูกพืชที่สามารถลดการเผา การสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี การเกษตรที่ทันสมัย การเสริมสร้างความเข้าใจ ให้แก่ชุมชนในการรักษาป่าไม้ เพื่อควบคุม ลดการเผา ป้องกันไฟไหม้ ในพื้นที่การเกษตรและผืนป่า สิบ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชุมชน การสร้างรายได้จากแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่น โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชุมชน เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงริเริ่ม เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชนบท โดยการพัฒนาทรัพยากรท่องเที่ยวในท้องถิ่น การจัดการแหล่งท่องเที่ยว ที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติ มีวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่น ส่งเสริมให้เกิดการดึงดูดนักท่องเที่ยว ที่อยากเข้าไปสัมผัสบรรยากาศและวัฒนธรรม โครงการนี้ช่วยเสริมสร้างการจ้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ห่างไกล โดยการใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติ ใช้วัฒนธรรมเป็นสื่อกลาง ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย โครงการที่ส่งผลกระทบยั่งยืน โครงการพระราชดำริทั้งสิบโครงการที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระราชกรณียกิจนับพัน ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงริเริ่ม ทุกโครงการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของพระองค์ ในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชน ในทุกภูมิภาคของประเทศไทย โครงการพระราชดำริ ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ช่วยยกระดับชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง นี่คือมรดกที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจ ไม่เพียงแต่เป็นตัวอย่างในการแก้ปัญหาที่ดี แต่ยังเป็นตัวอย่างในความมุ่งมั่น เป็นแรงบันดาลใจให้คนไทย ร่วมมือกันพัฒนาประเทศ พระองค์ทรงฝากแนวทางการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ให้คนรุ่นหลังได้นำไปต่อยอด เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน พระองค์ทรงสอนให้คนไทยไม่เพียงแค่อยู่รอด แต่ต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ด้วยการพึ่งพาตนเอง ร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติ บทเรียนเหล่านี้เป็นมรดกสำคัญ ที่ช่วยให้ประเทศไทยยังคงก้าวหน้า ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นดังแสงสว่างที่ชี้ทางให้คนไทย เดินไปสู่ความเจริญและความมั่นคง ทั้งในวันนี้และวันข้างหน้าในอนาคต เพราะความสุขของประชาชน คือความสุขของพระองค์